มาเลยใส่ลงไปเลย นี่ โอ้ สวัสดีครับ พ้อกันยามค่ำยามแลงครับ อยู่สวนกล้วยเช่นเคยนะครับมื้อนี้มาขึ้นน้ำกล้วยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งขึ้นไปสองสามมื้อนึงนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันร้อนแห้งนะครับนะ ดินแห้งเบิด อันนี้ผมจะปล่อยใส่ตามร่องนะครับเด้อผมเฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องไว้ตรงนั้นก็มีนะครับตรงนั้นก็เป็นร่องตรงนั้นก็เป็นร่องนะครับเพื่อที่สิปล่อยน้ำเข้ามา ไปครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปใส่ปุ๋ยนำเนาะ อันนี้ไปซื้อปุ๋ยมาแล้ว บ่ได้ใส่ประมาณ สองอาทิตย์ได้แล้วนะครับปุ๋ย ไปน้ำปล่อยทิ้งไว้นี่เราไปใส่ปุ๋ยก่อน มาเบิ่งปริมาณในการใส่ปุ๋ยนะครับเด้อ กล่องสั้นนี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จะเป็นยูเรียนะครับ ใส่ประมาณกาเอานะครับกำมือ ต้นละกำมือนะครับสิบห้ามือใส่เทื่อนึงนะครับหรือว่าจะอาทิตย์ละเทื่อก็ได้ หลังจากที่ใส่แล้วก็ให้หดน้ำเลยนะครับเด้อ อันนี้ผมค่อยถ้าหดมื้ออื่นเช้าก็ได้ ถ้าปล่อยไว้หลายมื้อนะครับ ปุ๋ยมันสิ บ่มีประสิทธิภาพนะครับ หดน้ำเลยก็ดี กล้วยน้อยนะครับเด้อหลังจากที่พี่น้องปลูกลงดินเทื่อแรกก็ใส่ปุ๋ยยูเรียนำก็ได้นะครับใส่ปุ๋ยยูเรียขี้งัวแล้วก็แกบผสมกันหลังจากที่ปาดหน่อแล้วนะครับ มีพี่น้องหลายคนเพิ่นถามเข้ามาว่าใส่ปุ๋ยยามใดนะครับ กล้วยแตกยอดสองใบสองใบสามใบนี่คือใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับเด้อ อันนี้ผมก็บอกบ่ถูกนะครับแต่ว่าของผมนี่ประมาณยี่สิบมื้อนะครับ แตกใบ ใส่ไปเลย มื้อนี้คือสิได้ใส่แต่กล้วยน้อยก่อนเนาะ ก้าว แต่ว่าลางหม่องเขาเจ้าใส่เป็นถ้วยบ่เด้ครับเด้อ ใส่เป็นถ้วยแล้วก็รดน้ำเลย แต่ว่าผมว่าใส่เป็นถ้วยมันก็สิเข้มโพดเนาะกล้วยมันยังน้อยอยู่ถ้าเป็นกล้วยใหญ่ ผมจะใส่อีกแบบหนึ่งกล้วยใหญ่ผมจะใส่หลายกว่านี้ กล้วยใหญ่นั่นของผมก็สิได้เปลี่ยนปุ๋ยแล้ว สิได้ใส่ปุ๋ยหมักนะครับผสมกันสองสูตร กับยูเรียนะครับผสมกันเข้าไป วับ ไป เบิ่งถ้าเบิ่งเด้อผมใส่ปุ๋ยแล้วมันสิงามไวบ่ อืม ประมาณใส่ลงไปเลย ใส่ใกล้ก็บ่เป็นหยังเด้อครับเด้อ แต่ว่าก็อย่าใกล้หลายนะครับกล้วยน้อย ก็ของผมสิใส่แบบนี้นะครับมันคาเฟืองอยู่บ่นี่ มันบ่ถูกลำต้นเลยครับกล้วยน้อยกล้วยน้อยพยายามอย่าให้มันถูกลำต้นนะครับ ชึบ ใส่ไปเลย วิธีการใส่ปุ๋ยกล้วยน้อยก็สิประมาณนี้นะครับเด้อ ใส่ห่างๆในจักหน่อยต้นละกำมือ พี่น้องท่านใดที่เพิ่งปลูกใหม่นะครับหลังจากที่ปาดเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ ขายมันแตกยอดก่อนจักสองใบสามใบ แล้วก็ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับนี่ เอาครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมขอตัวไปใส่ปุ๋ยก่อนนะครับแล้วก็สิพาพี่น้องไปเก็บมะเขือเล่นต่อนะครับเนาะเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเดี๋ยวใส่ปุ๋ยก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปพ้อกันตอนเก็บมะเขือเล่น นี่เด้อครับพี่น้องเบิ่งอู้ยงามอีหลี พี่ เก็บไป เดี๋ยวนะครับบ่ถนัดปานใด พ่วงใดเป็นพ่วงใด บ่คือตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ แดงๆสดๆจากสวน นี่ละเครือข้างใน พ่วงข้างในนี่เอานี่ก่อน ต้องเอาตะไคร้มาตัดเอาพี่น้อง สวยงาม โอ้โห ป่าอยู่ข้างใน ตรงนี้เนาะ ถือซะละ นี่ โอ้โห อยู่ข้างในหน่วยบักใหญ่เลย ก็ดังกึดหลด นี่ โอ้ โอ้ทางนี้ก็มีเลยพี่น้องเด้อเด้อ ดกคักอีหลีวะ อืม อันนี้มีหนึ่งหน่วย โลน อยู่ข้างใน นี่ ถ้าเด็ดขวนมันออกนะแบบนี้นะนี่มันจะสุกเร็วเลยบ่เคยเล่นถ้าไปเป็นแบบนี้นะ มันจะอยู่ได้หลายมื้อ อันนั้นตัดไว้นะ เอาครับโอเคครับพี่น้องครับ ทำแล้วค่อยเอาไว้ถ้าเก็บมือหน้า มันบ่ถนัดปานใดบ่คือตะไก่เนาะสุกหลายอยู่เด้ ตรงนี้กับทางนั้นพายบางทางนี้ ก็เล่นสุกหลาย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ ฝากพี่น้องเบิดสุขสุขคนไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับ โอ้นกระเทียมกำลังงาม กระเทียมกับมะเขือทั้งนั้น โอเคครับค่อยพอกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ